แม่ให้ดูหนุ่มน้อยของเรา ทองทรัพย์ ครับ คางอิงอิงอยากออกค่ะ ทองทรัพย์อย่าเพิ่งออกนะลูก ทองทรัพย์อยู่ในกรงไปก่อน เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆเขา เล่นกันก่อนนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวทองทรัพย์ให้ออก ครับ อยากออกใช่ไหมอยากออกใช่ไหม ครับทนอีกหน่อยลูกทนอีกหน่อย ทองทรัพย์น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตดูตั้งแต่แม่กิ่งต้มไก่ให้น้องกิน มันกับน้องดูมีกำลังขึ้นแล้วก็ฉี่ของน้องไม่กระปิดกระปอยเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ เริ่มเป็นฉี่เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นแล้วแม่กิ่งก็พยายามฝึกให้น้องกินน้ำเยอะๆ เปลี่ยนน้ำให้น้องบ่อยๆค่ะ เปลี่ยนน้ำให้น้องบ่อยๆให้น้องกินน้ำเยอะๆแล้วน้องก็จะ น่าจะปรับคืนสภาพเดิมได้ดีค่ะ แล้วก็ที่หลังน้องก็น่าจะเป็นเชื้อราค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้อยากออกมากแล้วแม่ ผมอยากออกครับแม่น้องๆเล่นพอยัง เนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าทองทรัพย์ออกมาแม่กิ่งก็ จะปิดประตูไว้แล้วก็เอา น้องๆเข้ามาในบ้านให้น้องทองทรัพย์อยู่สวนหย่อมคนเดียว ก็จะเป็นแบบนี้กันสลับกันค่ะ สลับไปสลับมา เนี่ยค่ะ ชมสวนตามอัธยาศัยใช่ไหมลูก สวนเรามีเล็กๆนิดเดียวค่ะเด็กๆก็จะอยู่กันแบบนี้ เราไม่ได้มีสวนใหญ่อะไร พอให้แบบมีต้นไม้บ้างให้มันสดชื่น ให้เด็กๆเขาได้ถูไถกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่เราก็จำกัด ที่ด้านข้างของแม่กิ่งตรงนี้น่าจะประมาณ 2 เมตรได้ค่ะ ประมาณ 2 เมตรสำหรับที่ด้านข้าง ความกว้างของเขา ต้นไม้ต้นเล็กๆแม่กิ่งก็ย้ายไปอยู่ทางหน้าบ้านหมดแล้วค่ะ ย้ายไปไว้ที่หน้าบ้านแคคตัสก็อยู่ทางหน้าบ้านค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะมีแค่ต้นดอกแก้วแล้วก็ต้นวาสนา อากาศดีค่ะ ลมเย็น เอ๊ะไม่เอาลูกทองสุกไม่แกล้งพี่เขาลูก มีการจะแกล้งพี่กำไรทอง ไม่เอาลูกไม่เอา เนี่ยค่ะ เด็กๆ จะเป็นแบบนี้กัน เดี๋ยวเล่นกันได้ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอยู่แบบนี้ค่ะ ชมสวนนะลูกนะ มาค่ะ เรามาอยู่เป็นเพื่อน ทองทรัพย์กัน วันนี้แม่กิ่งพามาหาทองทรัพย์กันเล่นคนเดียวอยู่ที่สวนหย่อม แม่มาอยู่เป็นเพื่อนหนูนะลูกนะ แม่มาอยู่เป็นเพื่อนทองทรัพย์ ทองทรัพย์จะได้ไม่เหงานะลูก ดีใจค่ะแม่มาอยู่เป็นเพื่อน เมื่อกี้ตอนที่แม่กิ่งอยู่กับน้องๆอยู่ในบ้านร้องเรียกใหญ่เลย พอแม่ออกมาอยู่ด้วย ไม่ร้องละ ซับเหงาเหรอลูกหืม ซับเหงาเมื่อไหร่นะซับจะยอมรับน้องๆได้ลูก ซับจะได้มีเพื่อนฮะ ซับยอมรับน้องๆได้แม่ก็ปล่อยให้น้องๆออกมาเล่นกับซับไงลูก หืมซับก็จะได้ไม่เหงา เออ ปลาซับปลาเข้าบ้านไปลูกป่ะ ป่ะ ซับเข้าไปในบ้านแล้วนะลูกนะให้น้องๆออกมาเล่นสวนหย่อมนะลูกนะ นะสลับกันนะลูก อยู่แบบเหงาๆ ใช่ไหมลูกโอ้